ครับ
นิดนึงว่าซีรีส์ Diary Tussy หลายคนอยากดูละซีซั่น2ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ เราจะเริ่มถ่ายกันช่วงประมาณปลายปีนะครับผมก็น่าจะได้ on air ช่วงประมาณต้นปีครับก็คือยังไงจะได้ดูกันแน่นอนครับต้นปีหน้า แต่ว่าระหว่างรอตอนนี้ก็ประมาณเดือนตุลาครับผม1ตุลาก็จะมีเป็นแบบว่ารายการพิเศษครับชื่อรายการว่า Diary ตุ๊ดซิ่งอรรถรสทัวร์นัวเกาหลีครับก็จะเป็นรายการที่เราแก๊งถามตุ๊ดเนี่ยครับผมกับไอซ์สื่ออีกคนหนึ่งนะครับเราจะไปตะลุยทำกิจกรรมที่ประเทศเกาหลีครับผมเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆยาวนานมากๆ18 วันครับเราถ่ายงานกันทุกวันเลยครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนฮะ
ไปถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งกลับมาเลยครับ
กลับมาเลย
ใช่
บรรยากาศการถ่ายทำว่าแบบ เราต้องเป็นตุ๊ดอะไรอะไรอย่าง
อือฮึ อ๋อในรายการส่วนใหญ่เป็นตัวเองหมดเลยครับอาจจะมีแค่แบบในสคริปต์นิดๆหน่อยๆที่อาจจะมีเป็นตุ๊ดบ้างแต่ประมาณ 80-90%คือตัวเพชรเองเลยครับเพราะว่าเขาเหมือนกับว่ารายการจะเป็นกึ่งกึ่งเรียลิตี้อะครับผมมันจะโอ้ไฟเข้าตา มันจะเป็นกึ่งกึ่งเรียลิตี้ที่จะได้เห็นชีวิตการใช้ชีวิตของพวกเราทั้ง 4 คนนะฮะแก๊งตุ๊ดเวลาแบบเราไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน หรือมีภารกิจอะไรสนุกสนุกที่เราต้องทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
มีไปทำอะไรมาบ้างที่ญี่ปุ่น
โหเยอะเยอะมากครับ คือมันถ่ายทั้งหมด 13 เทป
อืม
ทุกเทปก็จะมีภารกิจที่เราจะต้องไปทำครับ เราไปหมดเลยไปเดินช้อปปิ้ง ไปแบบพวกงานเทศกาลโคลน ไปเล่นกับโคลนนะครับ
อ่า
เทศกาล water bomb แบบ มีกิจกรรมเยอะแบบ
อ่า
ทุก EP แน่นอนครับ
อ๋อมีพี่เติ้ลไปด้วยหรือเปล่าพี่เติ้ล
ใช่มีพี่เติ้ลเป็นแขกรับเชิญพิเศษครับไปเทปหนึ่งเทปพี่เติ้ลนี่ก็มันมากเหมือนก็เป็นเทปที่เราจะต้องปาร์ตี้กันถึงเช้าครับ
อ่า
อือฮึ
แล้วถามถึงที่จะถ่ายทำต่อไปของซีซั่น2
ครับผม
ความแปลกใหม่จะมีอะไรไหมให้กับพวก
อ่าฮะ
ไป
ก็ตัวเพชรเองอ่ะยังไม่ได้บทมากับมือครับเพราะว่าตอนนี้พี่เติ้ลกำลังเขียนบทอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับก็เลยยังไม่ทราบว่าเนื้อเรื่องมันจะไปในทิศทางไหนแต่ก็รับรองกับทุกคนได้แน่นอนครับว่ามันจะต้องสนุก กว่าเดิมจากซีซั่นแรกเพราะว่าพี่เติ้ลเขาก็มีแอบมากระซิบบางอย่างให้เรารู้แล้วว่าเราต้องเตรียมตัวทำอะไรที่มันค่อนข้าง จะแปลกใหม่แล้วก็ hardcore ขึ้นครับ
มีอะไรพอกระซิบบอกได้ไหมว่าแบบอะไรที่แปลกๆใหม่
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวรอดูฮะ
แล้วหลายคนก็จับตามองเรื่องแขกรับเชิญที่จะมา
อ๋อแขกรับเชิญก็น่าจะไม่พลาดครับของเราน่าจะชอบใช้มีแขกรับเชิญคนพิเศษพิเศษมาร่วมแจมด้วยอยู่เสมอแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าเห็นพี่เติ้ลเขาก็บอกว่ามีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ
อ่า ส่วนตัวเราเตรียมพร้อมขนาดไหนครับกับการที่ต้องเล่น ให้แบบ
ครับ
อืม
ก็ต้องกลับไปทำเวิร์กช็อปแล้วครับผมเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าเนี่ยแหละครับน่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการเวิร์กช็อปอีกครั้งหนึ่งเพื่อดึงวิญญาณ องค์คุณแม่กลับเข้าร่างให้ได้ครับเราก็เต็มที่ครับผมเพชรก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนตัวเราคาดหวังขนาดไหนครับกับกระแสตอบรับ
ก็จากซีซั่นแรกนะครับมันดีแบบเกินคาดครับผมพอมาถึงซีซั่นนี้เราก็เลยแอบคาดหวังว่าอย่างน้อยคือให้มันแบบว่าเท่าเดิมจริงๆเราก็โอเคแล้วครับเพราะว่าเท่าเดิมจริงมันก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะครับ
ให้อยากให้เพชรฝากนิดนึงกับโปรเจกต์ตอนหน้าที่จะ
โอเค
อ่ะ
ครับฝากนะครับผมไดอารี่ตุ๊ดซิ่งอรรถรสทัวร์โนเกาหลีนะครับก็จะได้ดูกัน EP แรกวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับผมและหลังจากนั้นช่วงประมาณต้นปีครับก็จะเป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่ซีซั่น2นะครับมีแน่นอนครับอยากให้ทุกคนติดตามกันครับ